สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอกก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เพชรสุพรรณ ในโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นไก่มาแล้วนะครับ สามโตสองโตแยกบนแยกล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่มาได้ตามไปฟังนำกันนะครับขอมวลนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังเรียนรู้ไปนำกันทุกคลิปนะครับก่อนที่ไปดูไปส้มแนวทางของอาจารย์เพชรสุพรรณนะครับ ก็เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเวลาก็บ่ได้ ก็ผมจะพาไปส้ม เขื่อนลำเปล่าของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ผมมีโอกาส ได้ ไปกับพระก็ทั้งบ่อกุ้งบ่อปลาเพิ่นนิมนต์พาไปสันเขาผมมีโอกาสได้ไปนำก็ได้ถ่ายภาพ เขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ได้ส้มนำกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งหน่อยๆนะครับไกลจากนาเขื่อนที่สุดนะครับเป็นส่วนหนึ่งหน่อยๆเป็นได้ตามไปดูไปส้ม นำกันนะครับตามมาว่านะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้าก็มีโอกาสมาเขื่อนลำเปล่านะครับมาเบิ่งน้ำเขื่อนลำเปล่านะครับมาเบิ่งสาปลาสากุ้งนะครับ ก็ก็เป็นที่ละครับนี่ เขื่อนก็โอ้ยกว้างกว้างยาวไกลนะครับนี่ ครับ ก็เป็นที่ละครับนี่การสาปลาก็โยล้อขาง ขางเขื่อนนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็เป็นที่ละครับนี่ ครับมีโอกาสได้มาแล้วก็ เลยไปถ่ายภาพให้เห็นนะครับก็เป็นที่ละครับนี่ ตั้งเขื่อนลำเปล่าอันนี้เป็นเป็นแง่เดียวหน่อยๆนะครับที่แง่ก็มากนะครับก็มีสาปลาสากุ้งนะครับ ก็มีโอกาสได้มาเห็นก็ได้มาถ่าย ให้เห็นนะครับก็เป็นนี่ครับนี่ ส่วนเป็นสากับกิโล ข้าง ข้าง <coughs> ข้างเขื่อนนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งทั้งข้างบนนี่ก็ มีการเลือกเป็นหนองอีกนะครับนี่เฮ็ดเป็นเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาอีกนะครับเป็นที่นะครับนี่ ครับทั้งด้านบนก็เป็น <coughs> ไห้มันนะครับไห้มันเป็นไห้ปลา ปลาอ้อยนะครับ ครับ ผู้อยู่ใกล้เคียนก็เป็นที่ครับนี่ บรรยากาศในเราเคียนก็เป็นที่ครับนี่น้ำก็กว้างไกลหลายนะครับ มองไปสุด แสงตาหมดแล้วครับนี่ อันนี้เป็นแง่เดียวหน่อยๆนะครับนี่ของเคียนลำเปล่าก็เป็นที่นะครับนี่ ครับ ทั้งด้านนี้ก็ทั้งหมู่ ตายสุก็ลงตึกตึกเบิ้งนะครับ ก็เป็นที่นะครับนี่ ครับให้เห็นนะครับ เห็นเคียนลำเปล่านะครับแง่เดียวนะครับ ทั้งข้าง ของเคียนนั่นก็เป็นเป็นน้องปลาน้องกุ้งนะครับ ก็เป็นที่ครับนี่ มีอาชีพเป็นเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาขายนะครับ ผลทั้งเมื่อแง่ขึ้นไปนะครับแง่ขึ้นไปทั้งพุ่นละครับ เขียนแง่ขึ้นไปนะครับทั้งข้างก็เป็น สากุ้ง เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาปลานิ่นนะครับกุ้งก้ามกรามกุ้งใหญ่นะครับก็เป็นสีนะครับนี่ แต่ไม่เห็นก็มีโอกาสก็เลยถ่ายภาพไว้ ให้เห็นนะครับ ก็เป็นสีนะครับนี่ กวางพอสมควรไกลพอสมควรบางทีเห็นเลี้ยวไกลๆเหมือนครับนี่ทั้งสุดของเชียนนะครับ เป็นสีนะครับนี่ ไกลเลยนะครับ ทุกอย่างแยกขึ้นไปแยกขึ้นไปหาทั้งทั้งบ้านนะครับ เมื่อแง่ขึ้นไปตั้งหางเคียนก็แง่ขึ้นไป เป็นแง่เป็นมุมตามมุมตามแง่นะครับกับข้างข้างกันไม่เป็นสาสาป่าสากุ้งนะครับ ครับกับวางโค้งเทียนแล้วนะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์สุพันธ์นะคะโค้งสุดท้ายแยกบนแยกล่างเลขสามตัวไหมาหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพันธ์งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนไหม
ไม่ครับไม่ไม่
สะดวกคุยนะคะ
ครับ
อ่าแนวทางของอาจารย์ งวดนี้มีแนวทางไหมคะ
ส่งไปให้ในไลน์เห็นบ่
<laughs> จำไม่ได้อาจารย์ <laughs> ซื้อไล่อาจารย์สุวัจจังใด
เอ้ยส่งไปส่งไปในเฟซไหม เงินที่ยาพารวยผมส่งไปบางคนเห็น
เฟซบ่ มันมัน
แมน
เฟซนี่ น้องอันจะเป็นผู้ควบคุมค่ะนนทิยาบ่ได้เบิ่งเฟซ
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่า ส่วนมากนนทิยาจะเบิ่งแต่ไลน์เนี่ยแหละค่ะไลน์
โอ้โหไล่เฟซมันส่งไปส่งไปเฟซบ่
เดี๋ยวนะคะ
ครับเน้นเลขนะ
ตัวใดค่ะอาจารย์
ถึงเน้นนั่นสี่หนึ่งหกนั่นแหละ เน้นหนึ่งหก โทรไปย้ำนะ
บ่ค่ะแต่ว่าคลิปแรกลงไปแล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
ลงไปแล้วแล้วก็ที่มีมาอีก ข้างล่างอีก
เอาเว้า
ข้างล่างครับ
เว้าเว้าเว้าผ่านคลิปเลยค่ะอาจารย์
นะ
ตอนนี้ตั้งกล้องอยู่ค่ะ
ครับครับ
สรุปว่าอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายไหมคะอาจารย์
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย ค่ะ เอาข้างบนก้อนค่ะอาจารย์
ครับข้างบนก็ สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกค่ะ
แล้วก็หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
แล้วก็หนึ่งห้าเนี่ยข้างบน
หนึ่งห้า
เน้นไปตัวเดียวแต่เน้นหนึ่งหกนั่นแหละ
เน้นหนึ่งหกตัวเดียว
วงกลมไปเลยสามตัว
ค่ะ
สี่หนึ่งหกกับหนึ่งหกอันนี้เขียนกันไว้ที่หรอก
ค่ะ
ถ้าชอบก็เอานะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นข้างบนมันปะคะอาจารย์
จ้าจ้าทั้งหมด
ข้างล่างเลยค่ะ
ข้างล่างก็สองสี่
สองสี่ ค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
สองหกเน้นไปที่สองสี่ตัวเก้านั่นแหละ
สองหก เน้นสองสี่
อ่า แล้วฝันดีนะฝันดีมันเข่าเราเราเรียกล็อกไว้แล้ว
ฝันว่าจังใดคะอาจารย์
มันเป็นเน้นเนี่ย
อาจารย์ฝันดีฝันว่าจังใด
เพื่อนก็ฝันว่าไปใส่มิตรสร้างล้อมไปติดนี้ก็หนีบ่ได้แหม
อ่ะ
ไปหน้าก็เจอสร้างไปหลังก็เจอสร้าง อีกตัวหนึ่งอะแดนมากเนี่ยเกี่ยวเอาห้องไว้โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ปล่อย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 ผมเจอกันหรอก
อื
เราปล่อยไว้ผมก็ให้ไปผมว่าเรียกโย่แล้วล่ะก็ได้โทรไปเน้นไป
ม อืมอืมถ้าเก้าฝันเห็นสร้างมีเก้าวะค่ะอาจารย์
ถ้ามามันก็จะมีอยู่อะแต่มันผมมาเก่าของวันนี้มันมายากเลย
อ๋อ อาจารย์คิดว่า
เก่ามันจะมาเป็นหกหลายก่อน
คิดว่าเลขอยู่แล้วอันบ่ค่ะ
ครับ
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนสุพรรณนี่โค้งสุดท้ายบนกับให้สี่หนึ่งหกหางเดียวเลขสามตัวเลขสองตัวหนึ่งหกหนึ่งสี่สี่หกหนึ่งห้าเน้นที่หนึ่งหก สำหรับข้างล่างให้สองสี่สองห้าสองหกเน้นที่สองสี่ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
จ้ะตรงกันนะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ สุพรรณนะคะ อาจารย์คนสุพรรณนะคะเพิ่นก็ให้ตั้งแต่ต้องงวดโค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาย้ำตัวเลขอีกรอบนะคะ เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องลืมนะคะ บางครั้งปล่อยตั้งแต่ต้องงวด เวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บางท่านบางคนก็ลืมนะคะนนทิยาก็ลืมคือกันนะคะ เพิ่นก็เลยกลับมาย้ำตัวเลขอีกรอบนะคะ แนวทางของเพิ่นก็แยกบนแยกล่างนะคะ แนวทางของอาจารย์สุพรรณงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ โค้งสุดท้ายบน สี่หนึ่งหกหางเดียวนะคะ เลขสามตัวเลขสองตัวมีหนึ่งหกหนึ่งสี่สี่หกหนึ่งห้านะคะ เน้นที่หนึ่งหกนะคะสำหรับข้างล่างข้างล่างนี่สองสี่สองห้าสองหกนะคะ เน้นที่สองสี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนสุพรรณนะคะ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สารุปเลขของ อาจารย์สุพรรณนะครับ สำหรับผมใน ท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายให้มาแล้ว สามตัวสองตัวแยกบนแยกล่าง งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นไก่มา สามตัวบนก็ สี่หนึ่งหกนะครับเพิ่นเน้นให้เลยนะครับสี่หนึ่งหก ตัดเป็นสองตัวก็เป็นหนึ่งหก หนึ่งสี่ สี่หก หนึ่งห้านะครับ เพิ่นก็เน้นให้ที่ หนึ่งหกนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเลขล่างสองตัวนะสองตัว สองตัวล่างนะครับ ก็มีสองสี่ สองห้า สองหกนะครับ เพิ่นก็เน้นที่สองสี่นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เพิ่นก็วางสั้นนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ